สวัสดีครับอยู่กับ VERSACE เหมือนเดิมนะครับ ว่าวันนี้นะครับผม พอดีว่า นะครับทางกิลนะครับผมก็ได้สมนาคุณนะครับมาเป็นธนูแดนพาวนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่า มีธุระนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้ออนหลายวันนะครับแต่ก็ยังอุตส่าห์เก็บธนูไว้ให้ผมนะครับผมอันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาตีบวกนะครับตามแร่ที่มีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นแร่ของกิลเหมือนกันนะครับผมโอ้โหช่วยมาทุกอย่างเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราเช็คของก่อนนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาทำตัวกางเกงนะครับกับธนูนะครับ2อันนะครับ ทำอะไรก่อนดีอะ <laughs> แร่มีไม่เยอะด้วยนะแร่น้อยแร่น้อย มาโอเคครับเราใส่สร้อยมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ
เธอคงลืมฉันไปแล้วล่ะ ลืมหมดแล้วเรื่องราวทางที่ฉันยังชกช้ำทุกเรื่องราว ไปกับแผลในใจต่อให้เชื่อปัญหาชีวิตมากมายบางทีให้เธอนั้นคงยังเหมือนเดิม ต่อให้หัวใจจะร้าวราน ต่อให้ในมือชื่อว่างเปล่าอยากที่จะ
เฮียแม่งแดกสร้อยไปอีก
ที่ไม่เป็นจริงพวกเขาเชื่อทุกแนวที่ฉันงงมงายที่จะพอเธอนั้นและฉันไปง่ายได้ แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง แค่เป็นฉันยังคงให้อภัยเธอในทุกที ยอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยรู้ไว้ทีทำแค่นี้เธอจะมาหลอกลวง ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือเคยให้ฉันทรมาน
เราจะไปถึง8ไหมเนี่ย
ฉันคงทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธออยู่ข้างกันในที่เคยวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกัน
โอ้โหดูแม่งแหกรัวๆเลยดิทุกคน นี่แค่ขึ้น7นะเนี่ย โคตรตึงเลยแล้ว ทับทิมหมด เดี๋ยวเราไปหาดูทับทิมหมดแล้วทุกคนผมลืมเตรียมทับทิมมา โคตรเวรกรรมเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นบวก9ก่อนเลยกัน
เธอเคยสัญญาว่าไม่มีวันอยากกันไป คำพูดนั้นรู้ไหมทำฉันละลายทุกที คิดว่าสองเรา คงรักกันดี ดูเธอช่างแสนดี
โอ้ไม่ติดนะครับทุกคน
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง กลายเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอใน
<laughs> อันนี้ก็
ยอมเธอไปทุก
เป็นครูสุดสวยนะครับ
ทำแค่นี้เธอจะมาหลอกลวง
เป็นครูที่มีเจ้าของหัวใจแล้วนะครับ <laughs> ลองเรื่องเอาใหม่เข้าเรื่องใหม่เหมือนเดิมโอเคครับต่อครับ
เลิกกันฉันคงทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธออยู่ข้างกันในที่เคยว่าฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
เราไม่มีทับทิมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเอาทับทิมก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนใจเย็นใจเย็นเติบใจเย็นเติบทับทิมเราหมดจริงเอ้ย ลองกรีดแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมไม่มีทับทิม เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยกูไม่มีทัพทีม <laughs> อย่าเพิ่งกดดัน <laughs> ให้ดูก่อนให้ดูก่อน แหกแล้วครับ <laughs> ไม่มีทัพทีมนะทุกคนเดี๋ยวเรื่อง <laughs> อย่าเพิ่งเชียร์กันครับเอ้ยเดี๋ยวผมทำ เดี๋ยวผมทำกางเกงก่อนดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
เธอเดินแค่ทางไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธออยู่ข้างกันในที่เคยว่าฝันในวันนี้ยังคงเดินและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
โอ้โหแหกนะครับทุกคน โอ้ย โทรศัพท์จะร่วงแป๊บนึงครับ ผมไม่ได้อ่านแชทเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึง <coughs> ต้องใจเย็นนะทุกคนคลิปนี้อาจนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโอ้โหอีก15 นาทีผมต้องไปบอสดีกว่าแป๊บนึงเอาไงดีวะ ต่อเลย
Câu hứa em nói sẽ chẳng bao giờ xa anh. Từ đâu môi mềm thắm say đắm cho ai mơ màng. Cứ ngỡ bên nhau nồng ấm bao lâu, dịu dàng em khẽ trao. Vậy tại sao em gieo vào tim này xót xa? Chỉ vì thứ tha bao lâu anh cứ như người thứ ba. Đừng nhìn anh đôi mắt cất sâu ở phía sau, những lừa dối đã bấy lâu em ơi. Vội vàng em
เฮ้ย แม่งกิน ไฟมังกรแหลกเลยเว้ย
bao sầu bi khi biệt ly, hoen bờ mi đứng trong người
โอ้โห5แตก
em bước theo ai nơi hoàng hôn khuất bóng đêm
5แตก2รอบแล้วครับทุกคน
ใกล้ละ อีก15 นาที
anh ngồi đây ly rượu say đắng hơi bên nào cay mưa phùn bay, ai còn thương ai còn vương vấn Trời mây tình trao như gió heo bay, câu thể xưa vỡ trong chiều mưa. Có lẽ giờ em đã quên rồi, bao nhung nhớ phôi phai trôi dần theo những ngày tháng mình đang ngồi ôm đau giữa mây trời, tình đời anh quá chiều nhiều gió sương, một lòng thương nhớ còn đây.
โอ้โหแตกรัวๆเลยนะทุกคน
ผมแก๊กทักตัว ไอ้คุณครูเขาเล่นตัวไหนนะ
ตัวพีอ่ะ
โอเชียนแล้วก็ตัว PLU อะ
เออ
ผมแก๊กทักอะไร อยู่ใน TS ไหมครับ เขาบอกไม่อยู่ค่ะแล้วผมก็ คนไหนคือคุณครูครับ ผมเขาคักใครเลย
เฮ้ยสร้อยเหลือ2เส้น
แล้วเขาก็บอกเรา ผมไม่ครับครูอะไรอ่ะผมบอกว่าไม่บอก
ลีนี่ใช้แหวน200 210ก็พอแล้วปะ
โอ้โหเหลือเส้นสุดท้ายนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่แมน แมนรู้จักไหมแมนรู้จักคุณครูว่าแมน
ไอ้พวก แก๊ง NP นะ
โอเชียนอ่ะ เออ แมนรู้จัก แมนเคยเล่นกับพวกเขาไหม
กลัวแม่งบักแล้วล่ะ
ไม่เคยเล่นด้วยหรอกแต่ก็เคยแบบคุยกันสมัยเล่นมูฟ ก็เล่นเอจีกับพวกเอสอะ ชอบตอนที่แม่งมีการทำเป็นสัมภาษณ์ไอ้สัส
โอเค
นึกว่าเด็กไอดอลไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เรากลับไปดึงทับทิมก่อนดีกว่านะทุกคน
นึกว่าสมัยยุคแรงจริงแบบลงหนังสืออะไรเงี้ยสัมภาษณ์คนดัง
ทับทิม ร้านไหนขายมั้งวะเนี่ย
อยากเห็นหน้าคนชื่อเมย์มากกว่าอยากรู้แม่งเป็นผู้หญิงจริงวะ
จริงจริง
M2 ก็โอเค ได้อยู่ครับ
ตัว R มันชื่อ
เอ้ย ชื่อสายอะ
โอ้โห แตกนะครับแล้วก็กินสร้อยไปด้วยนะครับทุกคนโอเค